เอาเอา
เลย ใส่ตอนจีนนำ
บ่กินได้นี่ บ่กินได้ตอนนี่เอาตอนกินบ่
มีหลักฐานแล้ว
อ่านั่น บ่กินบ่กินตอนไก่เด้อ
บุกินตอนไก่
สิให้เห็นซะอืมบ่กินตอนไก่นี่
หมักมาไหมเนาะ
แต่พะว่าโอ้ให้กินแต่น้ำตอนบ่ให้กินห่านเห็นบ่พี่น้องห่าน
สบายดีเด้อจ้า โอ้นี้ซ้ำคุณ
สุกนี้
อืมนี้ซ้ำ
บ่กินตอน
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ซ้ำมาไปเลย
กินแบบนี้เพิ่นกินแนวนี้ กินเอาข้าวจานใส่กับน้ำต้มนั่นนี่นะเพิ่นกินนี่
ข้าวเจ้า
ใส่ตอนไก่บ่กิน อ่าลงมา แล้วบ่กินตอนแล้วกินแต่น้ำอย่าว่าว่ายายน่ะให้กินแต่น้ำตอนไก่บ่ใส่ว่าซั่น
เอ๊ะ
มันบ่แม่น ตาเมฆบ่กินตอนตาเมฆอยากกินแบบนี้ ว่าซั่นซะ นางลุงคือบ่มากินข้าวลุงเอ้ย
เออไม่ใช่ถ่ายคลิปนั่งอยู่
มันใช่คลิปมันบ่
อืม
เออยายซะ
เอาสิ ขอน้ำมันอยู่
เออเออยายซั่น เป็นไงกินในอิ่มแล้วคลิปเพิ่นสิบ่ได้กิน
เป็นพี่ช่างลบไปลบมา
ชั่วไก่
อืม
อุ่นไว้เข้าตู้เย็นหมู่บ้านนี่ อืม ห่าน เห็นบ่ ตาเมฆกินข้าว เพิ่นจะกินอันนี้เพิ่นบ่กินตอนน่ะ
โอ้ พี่น้ำน่ะมาหดเอื้อยใช่หรอ
ก็ในแซ่บแท้เลยคือต้องหากินคลิปแต่ก็ได้คันอยากจะนั่น เด้อ หรือว่าไง ฮะเออเดี๋ยวจะกินน้ำล้างก็ได้
No, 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 no,
No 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 บ่แม่น
no, no, no,
อย่าติ้ง
no, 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 no.
อืมน่าจังไรจังไร จังไรบังอ่ะ อื่นได้ไร อืมไม่ยำบ่เข่าเลยบ่คืออื่นไร อืม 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 แค่กับบ่มาใส่ปากน้อง
อืม
ว่าอ้ายคือบ่กินซีนดอก มาบ่ซีนไก่ อืม อ้ำ อืมซีนไก่นี่เอาบ่เอา เอาเบิ่ง น่ะบ่กิน แซ่บนะ น้ำซั่วไก่แซ่บ แม่หมอนบ่ได้เห็ดเผ็ด เห็ดพอดี อ้ำเอ้ยเก่งเก่งเก่ง เผ็ดหลาย ก้อยใส่แม่บดแดงแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อมามุมเด้อ มามา มาลูกมาไปยืนแข่งแดดนะ มาลูกมา มามามา มาคำแพงคำแพงมา คำแพงก้นคอแข็งมามาไป สิอิ่มนะบ่ กินข้าวใบเกลือกับมัดสองปัน
มากินอีกที่อิ่มผักแล้ว
รู้สึกอยากอิ่มไปแล้วอิ่มแล้วละ ไปทนนะ
Beep, beep,
ฮดในเด้อฮดสังขอกถึงไข่ฮดมันในเด้อหมูแรงเด้อ แห้งละ เฮ็ดได้ได ลาอิ่มแล้วบ่ฮะ เดี๋ยวไปเด็ดก็เฮยดอกไม้นะ กำลังเป็นดอกเด็ดได้ได้
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.
แล้วเขาเอิ้นมะเขือหยัง ตัวน้อยๆ มดหนาวแล้วก็ฮ้อน มดฮ้อนแล้วก็หนาว พริกกระไพ อย่าไปตากแดดนะ มาลูกมามา เอาอยู่บ้าง หืมเอาอยู่จะคำบ้าง หืม อืม แซ่บ กินมีรสชาติเผ็ดแน่ละแซ่บ เอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง โอ้ยอยู่ทางหลังเขาก็เอาให้กินยากแล้วมายืนทางพี่ตัว เออ เอาอีก เอาอีกคำ กินเลยจ้าไปลงไป อย่ามากวนแม่ ลงไปบักละ
อืม
อืม หมาคือกันกับเห่ากันบ่สู้นี่บ่หึ ต้องมาดำไผตัวนั้นเนาะ เอาอีกบ่ หืม กินอีกบ่
อืม
แยกกินแล้ว
นึกกินแล้ว ก็นั่ง ยุบจะเข่าบ่กิน เอาเนี่ย นั่งบ่นั่ง
โอเค
เอา ทำข่าวจังนะสดสดสดเอา สดสดสดเอา เอา
คุณน่ะ สิทิมอีก อ่ะ พอละ
อยู่แล้ว
โอเค
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย